สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 16 พฤษภาคมของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับ ดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรัก จะมีการสลับการกระทำกันนะครับ หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกัน นะว่าก็ดูนะว่าคุณอยู่ในประเภทไหน แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วเนี่ย ถ้าคุณมาดูดวงคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงนะ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปอ่ะแล้วแต่ว่าพอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่อ่ะ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักยังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ ก็ให้ดูดวงคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะ มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าพอมันเหมือนแบบว่ารอคอยใครจนคุณไม่อยากรอคอยแล้วนะ คุณรู้สึกว่าพอแล้วดีกว่านะครับ เหมือนว่าเขาไม่ค่อยเห็นค่าคุณเลยในสิ่งที่คุณรอ ฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าความรักเป็นความรักแบบนี้ฉันก็ไม่เอาแล้วดีกว่า ฉันเหนื่อยแล้วอะเพราะว่าคุณมองว่าคุณให้ความรักความจริงใจเขาค่อนข้างเต็มที่แล้วนะครับ ที่ผ่านมา แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันก็ไม่ได้อะไรเลยอะนะ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ ได้แต่คำพูดนู่นนู่นนี่แต่ว่าความรักที่จริงใจคุณรู้สึกคุณไม่ได้ ฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าน่าจะพอแล้วดีกว่านะครับ และปัจจุบันล่ะนะครับ ปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึง1พฤษภาคมเนาะ เป็นยังไง คุณเองก็รู้สึกปล่อยวาง เรามองว่าคุณปล่อยวางในความรักครั้งนี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เขาเคยรักแหละ คนนี้รักจริงๆ แต่เพียงแต่ว่า <laughs> มันอาจจะถึงเวลาที่ฉันต้องเดินออกมาแล้วแหละนะ ในความรักเนี้ยอยากจะปล่อย ไม่อยากไปยุ่งแล้ว คุณชั่งใจคิดเยอะแล้วแหละว่า อยู่ไปมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> มันมีแต่คุณเหนื่อยอย่างเดียว คุณรู้สึกอย่างนั้น ฉะนั้นคุณรู้สึกว่า เสียดายไหมก็เสียดายอยู่แต่คุณมองว่าอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะต้องยุติในความสัมพันธ์ ถามว่าเสียใจมันก็มีความเสียใจอยู่นะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ เรารู้สึกว่ามองเรา ไพ่บอกว่าในใจอ่ะคุณมองว่าเขาไม่ค่อยเห็นค่าคุณเท่าไหร่นะครับในสิ่งที่คุณทำแล้วเขาเองก็ยังไปทำตัวอะไรที่ลับหลังคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันไปทำนู่นทำนี่แล้วไม่ได้มาสนใจคุณเลยนะครับฉะนั้นคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณได้สติอ่ะคุณว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความรักแล้วนะ ฉันควรจะพอแล้วดีไหมฉันจะนั่งโง่อยู่ตรงนี้ทำไมฉันควรจะพอแล้วดีกว่าไหมนะครับเพราะคุณรู้สึกไม่อยากเจ็บเพราะคนคนนี้อีกแล้วว่าคุณรู้สึกอยากออกมาแล้วครับนะ แต่เขาล่ะนะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าก็อยากให้มันจบไปแล้วกันนะเพราะเขารู้สึกว่า ก็ไม่ค่อยอยากได้การเริ่มต้นใหม่จากคุณเท่าไหร่นะครับ เขารู้สึกอย่างนั้นเพราะเขาก็รู้สึกคือจริงๆเขาก็มีอคติตัวคุณเหมือนกันในทางอีกมุมนึงอะเนาะเขาก็เองก็มีความอคติอะไรบางอย่างกับตัวคุณเหมือนกันฉะนั้นก็เลยบอกว่างั้นก็จบไปก็ได้นะก็ไม่อยากเริ่มต้นต่างคนต่างไปนะก็น่าจะดีกว่าแต่จริงๆอะเขาก็ยังเสียดายคุณอยู่นะในใจลึกๆส่วนหนึ่งอะถึงเขาจะทำพฤติกรรมไม่ค่อยดียังไงแต่จริงๆก็มีความเสียดายอยู่แต่เพียงแต่ว่า เขาเองก็ไม่สามารถ มันเป็นความรู้สึกระหว่างเสียดายกับรู้สึกไม่อยากให้มันจบไปอ่ะมันเป็นความก้ำกึ่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตเนี่ยระหว่างวันที่2ถึง16พฤษภาคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่2ถึง8พฤษภาคมไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่9ถึง16พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเนี่ยคำทำนายจะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ผมแบ่งไว้ให้นะแต่จะมีบางท่านเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนของ ในมีบางท่านพฤษภบางท่านเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะพฤษภวันที่2ถึง8พฤษภาคมก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะในเรื่องความรัก คุณรู้สึกอยากออกแล้วล่ะนะคุณอยากถอน พิษร้ายของความรักอันนี้ออกไปคุณอยากถอนแล้วคุณอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วอยากเดินหน้า ไปโฟกัสในเรื่องอื่นแล้วนะครับคุณรู้สึกเหนื่อยพอจริงๆคุณก็มีความเสียดายอยู่แหละคุณพยายามเดินออกมาแต่คุณก็ยังมีความเสียดายดูท่าทีเขาอยู่อะนะครับเพียงแต่ว่าคุณรอดูอะนะ แล้วก็พยายามคือแล้วคุณเรามองว่าหลายๆครั้งคุณพยายามส่งสัญญาณไปถึงเขาเหมือนกันว่าฉันจะออกไปแล้วนะฉันจะยุติความสัมพันธ์นี้แล้วนะเพื่อจะดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะทำยังไงแต่เพียงแต่ว่า สิ่งที่คุณทำไปเขาก็ไม่ได้มาสนใจไม่ได้อะไรคุณเลยครับมันทำให้คุณรู้สึกแบบแป้วๆไปเหมือนกันนะ แล้วมาดูเนาะครับว่าระหว่างวันที่9ถึง16พฤษภาคมล่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ9ถึง16พฤษภาคม คุณเองก็พยายามไปมองอะไรใหม่ๆแล้วมองว่าคุณพยายามไปโฟกัสอะไรใหม่ๆเพราะว่า จากพฤติกรรมจากคนนั้นเขาไม่ได้มาอะไรคุณเลยนะครับ คุณก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกเสียใจไหมมีความเสียใจเกิดขึ้นนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำเหมือนเราไร้ค่าขนาดนี้เนาะ ไม่เห็นความสำคัญเราเลยฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่างั้นขอทำตัวไม่ดีช่วงนี้ระวังหลายๆท่านเลยนะพฤษภจะทำตัวค่อนข้างแย่นิดนึงนะอาจจะทำตัวไป เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะคนนู้นคนนี้ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่กับคนนี้เลยนะจะทำตัวแย่ๆเกิดขึ้นมาด้วยในหลายๆท่านเลยนะครับซึ่งคุณก็รู้สึกเป็นการอยากประชดประชันแต่คุณทำไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะยืนยันว่าถึงจะไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะหรือนุ่งกันหนุ่งกันหนิงกับใครเงี้ย พอผ่านมาแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเป็นแค่การ ทำเพื่อลืมปัญหาเท่านั้นแหละนะครับฉะนั้นเหตุการณ์เรามองว่ามันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นจะเป็นการต่างคนต่างอยู่นะครับพอเขาก็นิ่งไปคุณก็รู้สึกเหนื่อยแล้วว่าท้อแล้วอยู่กับตัวเองดีกว่ามันเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้น ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่องคู่ที่จะเข้ามาในอนาคต หรือปัญหาอะไรก็แต่เนี่ยแอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ